สวัสดีครับ พามาชมมันสำปะหลังพันธุ์ เกษตรศาสตร์นะครับ อยู่ระหว่างการทดลองพันธุ์นะครับ เกษตรศาสตร์รหัส G1 ครับ เกษตรศาสตร์รหัส G2 ครับ มันสำปะหลังที่ต้นไม่ใหญ่มากนะครับ สองตัวเนี่ย เป็นลูกผสมใหม่ของอาจารย์สกลฉายศรีนะครับ อยู่ระหว่างการทดลองครับ เนี่ยครับทรงต้น อันนี้ G2 ครับ นี้ G1 ครับ รหัส ฝั่งนั้นเป็นห้วยบง 90 ครับ ครับ แปลงนี้สวยงามครับ สวยงามตั้งแต่ต้นปลูกตั้งแต่เริ่มนะครับ ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยครับ รอขุดครับ ประมาณมีนาเมษาปีหน้าครับ ปลูกทีครับแปลงนี้ ปลูกทีระยะนี่สักประมาณ 40-50 ครับ เฉลี่ยเนี่ยไม่เกินเนี้ยครับ พื้นที่จำกัดครับ พื้นที่น้อย ปลูกทีเอาต้นครับ <laughs> จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ นะครับ ฝั่งนี้ จะเป็นรหัส D ครับ D8 D9 D13 ครับ D8 D9 D13 เนี่ยเป็นมันต้นใหญ่นะครับ เป็นมันต้นใหญ่ D8 D9 D13 เป็นมันต้นใหญ่ ส่วน G1 G2 เนี่ยจะเป็นมันต้นไม่ใหญ่มากครับ ต้นคล้ายๆเกษตรศาสตร์ 80 ครับ ต้นเล็กๆ แต่จะต้นตรงกว่าครับ ต้นไม่ค่อยแตกกิ่งนะครับ นี่ปลูกติดแล้งนะครับ ก็ไม่แตกกิ่งเท่าไหร่ครับ ครับ ก็ทรงต้นถือว่าสวยครับ เดี๋ยวรอดูหัวครับ ว่าจะผ่านไหม รอดูหัวตอน <laughs> สิ้นปีครับว่าจะได้ขยายต่อหรือว่า น่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับ